สวัสดีค่ะวันนี้เจ๊ปานชวนเพื่อนๆมาเพาะยอดอ่อนทานตะวันในซึงงนึ่งวางไว้ในครัวแค่สี่ห้าวันก็ได้กินยอดอ่อนทานตะวันผัดน้ำมันหอยแล้วค่ะได้ผักปลอดสารไม่ต้องไปซื้อเขาทำทานเองง่ายๆที่บ้านนะคะขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเตรียมน้ำไว้หนึ่งชามแบบนี้นะคะเตรียม,มเมล็ดทานตะวันลงไปแช่ในน้ำสองตำมือแบบนี้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ12ชั่วโมงนะคะเราก็จะนำมเมล็ดยอดอ่อนทันตะวันมาล้างน้ำให้สะอาดสักสองรอบค่ะการน,นำเม็ดทันตะวันมาแช่น้ำแบบนี้จะช่วยให้การเพราะยอดอ่อนทันตะวันง่ายขึ้นค่ะเสร็จแล้วเราจะเตรียมซึ้งนึ่งนะคะชั้นล่างเราจะใส่น้ำลงไปหนึ่งชามแบบนี้ค่ะส่วนชั้นซึ้งนึ่งนะคะเราจะนำผ้าสะอาดผ้าอะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆมาวางทับแบบนี้ค่ะแล้วก็โรยดินไปบางๆงนะคะ เป็นดินที่เอาไว้เพาะปลูกพืชทั่วๆไปเลยค่ะค่อยๆเกลี่ยดินให้ทั่วผ้านะคะความหนาประมาณสัก1เซนติเมตรค่ะเสร็จแล้วนำมเมล็ดทานตะวันมาโรยให้ทั่วๆเลยนะคะใช้มือกดมเมล็ดลงไปที่ดินเบาๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ฉีดน้ำลงไปให้ทั่วนะคะหาถุงใส่น้ำแบบนี้ค่ะเป็นถุงหิ้วหรือถุงอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นจานกระเบื้องที่มีน้ำหนักวางทับลงไปแล้วหาถุงดําปิดแบบนี้ค่ะวางซึ้งนึ่งไว้ในครัวแบบนี้ค่ะวันต่อมานะคะเจปันจะให้ดูวันที่หนึ่งก่อนเลยมเมล็ดยอดอ่อนก็จะเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะด้านในที่เป็นน้ำของหม้อก็ยังอยู่ข้างในนะคะค่อยๆใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำลงไปหรือใช้บัวลดน้ำลงไปก็ได้ค่ะวางถุงที่ใส่น้ำลงไปแล้วครอบถุงดำอีกแบบนี้นะคะ ผ่านมาวันที่2นะคะยอดอ่อนทันตะวันก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วค่ะเราจะลดน้ำเช้าเย็นแบบนี้แล้ววางไว้ในครัวนะคะใช้เวลาวันที่3แล้วค่ะวันนี้วันที่4แล้วนะคะเพื่อนๆเ,เจ๊ปานจะให้ดูผลงานค่ะยอดอ่อนทันตะวันก็งอกสูงขึ้นใบก็งอกออกมาแล้วนะคะเจ๊ปานจะเริ่มนำมาตากแดดอ่อนๆวันที่5นะคะ ผลงานก็จะพร้อมที่จะเอามาผัดยอดอ่อนทันตะวันแล้วค่ะเพื่อนๆออยู่ที่แดดด้วยนะคะเพื่อนๆบางวันอาจจะแดดด,ดีใช้เวลาแค่4ี่วันก็ได้ค่ะแต่ของเจ๊ปัน5วันก็พร้อมที่จะเอามาผัดทานแล้วนะคะสำหรับวิธีตัดนะคะเจ๊ปันจะใช้กรรไกรแบบนี้ค่ะค่อยๆตัดก้านออกมานะคะดึงลากทิ้งไปหรือเพื่อนเพื่อนจะใช้มีดคมคมปาดยอดอ่อนออกมาจากต้นก็ได้ค่ะทำง่ายง่ายแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะเจแปนใช้มเมล็ดทานตะวันแค่สองกำมือได้ยอดอ่อนทานตะวันทานเยอะๆเลยค่ะส่วนดินตรงนี้นำไปปลูกพืชต่อได้เลยค่ะนำยอดอ่อนทานตะวันไปล้างทําความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะใส่กระเทียมพริกปรุงรสง่ายๆด้วยซอสปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยตั้งกระทะไฟแรงใส่น้ำมันผัดยอดอ่อนทานตะวันให้อร่อยเลยค่ะ ัดง่ายๆค่ะเพื่อนๆเ,เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเลยค่ะยอดอ่อนทานตะวันพอจะสลบแล้วเราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆลองไปเพาะยอดอ่อนทานตะวันทานเองนะคะเจี๊านวัสด์สดอร่อยปลอดสารปลอดภัยด้วยค่ะติดตามครัวอร่อย,บยใบเจี๊านสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ